สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสจอย FC ลาน้องนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแพงหมู่เก้าเป็นสำนักงานเก่าครับของสาวน้อย ครั้งแรกที่ได้มานะครับเนี่ยนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสำนักงานเก่าครั้งแรกที่ได้มาอันนี้วันเกิดอาจารย์บาสครับ ดีครับสวัสดีครับ อันเพิ่นแจกบทจังมื้อนี้วงสองเฮาอ๋อสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสำนักงานอ๋ออยู่ที่หมู่เก้าครั้งแรกครั้งแรกครับเคยเบิ่งแต่ในคลิปที่เพิ่นลงเอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไปหาอาจารย์บาสแล้วก็น้องเบียร์แม่บ้านแม่โดมครับ อาจารย์บาสเพิ่นทักหาว่ามากินข้าวแลงนำกันเด้อครับว่าซั่นวันเกิดเพิ่นอืมนี่ครับสำนักงานสาวน้อยหมู่เก้าครั้งแรกที่ได้มายามแลงๆอากาศดีครับขายแป้งนี้โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกินนะทางพุ่นของอยู่โดมน่ะก็พอกันใช้เบิ่งคลิปเพิ่นหั้นกำลังแจกบทนะครับ สวัสดีครับ โอ้ร้านส้มตำตัวนี้แหม พอดีละคิดอยากส้มตำ ต้มยำตำแซ่บ มาฮอดแล้วครับ โอ้ นี่บ่บ้านที่พักบ้านพักของ แม่โดมของ จารย์ตัน เอ้า น้องเบียร์สวัสดีครับ เอาครูไก่สวัสดีครับ มาฮอดมาถึงครับ มากินข้าวแลงนำเพิ่นว่า birthday ครับอาจารย์บาส จักขวบแล้ว
เอิ้นมากินยี่สิบเก้าขวบ
ยี่สิบเก้า เปิด
เอิ้นมากินข้าวแลงครับ
รุ่นเดียวกันตัวเนี่ย
อู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่โดม
อัน
รุ่นเดียวกันแต่ข่อยข่อย
เพิ่นว่าอ้ายกับเอื้อยสิมา
เออ
ผู้ใดก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
เออเออเออ
อันก็เลยว่ากูไปเบิ่งอัน นั่นนำเฮาบ่
เออ
ผู้ไปเมืองหนังใต้อ้อมือ
เออผู้เพิ่นใครออกบ่
ผู้ไปเบิ่งเรื่องคายอ้อติ
โอ้โอ้โอ้
เบิ่ง เบิ่งบ่ได้เบิ่งเทื่อเดียวเด้แม่โดมเอ้ยไปสามเทื่อเด้ผม สามเทื่อสามจังหวัด
เฮาได้เบิ่งหนัง
กาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ด
เฮาได้เบิ่งเดี๋ยวนี้เฮาก็ต้องไปเบิ่งหนังตัวบัดนี้
มื้อเขาสิไปอีกวะ
ฮะเออ
ไปอยู่
มื้ออื่นร้อยเอ็ดไปบ่
ไปอยู่บ่ไปอยู่
ไปไปไป
ไปหาถ่ายคลิปเนาะ
ผมก็สิได้ไปตอนยามเที่ยงเด้เพราะว่าเฮ็ดงานก็สิเพราะว่าเพิ่นไปเที่ยงครึ่งแม่นบ่
เที่ยงติบ่แม่นบ่ายสามบ่
แม่นเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเห็นเห็นโพสต์เวลา
โอ้เที่ยงครึ่ง
ถ้าถ้าบ่ายสามก็ได้มันหลังเลิกงานช่วงเลิกงานบ่ายสามสามสามกว่าๆสามครึ่งโอ้นี่บ่ นี่บ่กระเป๋า
แม่นแม่นกระเป๋าอยู่นี่ครับ
อันอันเสื้อนี่ ผู้ใดเย็บนี่
ไหน
เนี่ย
หัวเสือในหุ่นนั่น
ไทยไหมไทย
ไม่โดมของไม่โดมนี่ล่ะบ่ได้หยิบ
ไอคลิปนั่นน่ะ
บ่ผมมันนึกว่ามัน แม่โดมเย็บผมสิอั่น เอามาเย็บนำ
สวดแล้ว นี่ล่ะ ทุกกระบอกแชร์
ใบเท่าใดครับนี่กระเป๋า
ซื้อมาให้พี่เลย
ถ้าเป็นย่ามสามร้อยห้าสิบ
โอ้
ถ้าเป็นใบเล็กๆร้อยห้าสิบ
สวยงามครับ
ผมสิไปซื้อมา
อันนี้คือจั่งผู้ไทบ้านเราแท้
แม่กำลังเอกไป ติดหนังจูราสสิกเวิลด์เหลือเกิน พากันไปเมืองหนังอยู่เนี่ย
โอ้อันนี้สวยครับ
ติดแฮงติด ไปเมืองภาคพี่มันนี่ม่วนหลายมันว่าก็เลยย้อนไปเมืองภาคหนึ่งใหม่ นั่งมันตั้งแต่ ตั้งแต่เว้นเหมือนสิเศร้าเมืองหนัง
ไผ
เบียร์
เบียร์เบิ่งเรื่องหยัง
Jurassic World World บอแม่นปะ
โว้โว้
Jurassic ยังวะ Jurassic World เออ
World
ที่แรกว่า Jurassic Park
World เอาเอาเอาคือได้มันมันลงอันนี้ล่ะบ่ลง YouTube แล้วบ่
มันของภาคแรกกับภาคสอง้
โอ ภาคแรก
อันที่เขาเบิ่งมันภาคสี่
กินเลยไหม เราไปซื้อมาให้
เอาอันตันกับพักอยู่ทั้งเทิงนี่บ่
จ้ะแต่ว่าตอนนี้มันไปใส่บุญนี่
โอ้
รู้ปะไปซื้อของก่อน
เอาตันไปไหนอ่ะ
ตังค์อยู่ ได้ได้
ตันไปไหน
ซื้อแก้วมาน้ำได้แล้วลูก
แก้ว
พ่อพ่อมาไหมพ่อการเข้ามาไหมนี่
นี่แหละ
ไม่รู้ว่ามาไหมโทรหา
พ่อพ่อพ่อการได้บอกเล่าเย็นบ่
เป็นอาเกียรติ
อาจารย์บัตร
ซื้อว่า
เสด็จนี่สื่อทานมาทำ
เพลงมาเพลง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 
มอไซค์เขาเลย สื่อทานมาทำลูกมีทานมีร้านร้านผ้าใส่เก้านี่
โอ้เลี้ยวข้างนี่เองครับข้างรถตัด ข้างรถตัดหน่อย ซีเกรถตัดนี่เลี้ยวซอยมานี่ครับ เข้ามา พักกันจะคนน้อยเดี๋ยวทำจานบาทโอ้มาเบิ่ง กับเป็นตะยูตัวครับนี่ เป็นตะยูอยู่ อยู่นี่ก็น่าจะบ่ต่ำกว่าสี่ห้าคนนะครับ พ่อกันใช่ไหมบอกอะพ่อกันใช่ไหมบอกเรายืนบ่
แม่บอกแล้ว แม่มาอยู่สันว่ากำลังงานก็เป็นหน่อยอยู่เนาะ
เราประชุมจากบทอยู่
แม่ ขออนุญาตไปซื้อ อันนี้ให้ก่อนเด้อ
ไป อ๋อนี่บ่เปนอนนั่นพระเอกตันเพิ่น ไปทางไหนบ่ไปถ่ายคลิปอยู่โดมบ่
มันไปใส่บุญนี่
อยู่อยืนบ่บ่นี่
อยู่จ้ะแต่ว่ามัน น่าจะอยู่โดนนี่ล่ะ
อ๋อ เอา พี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องมา ยามครั้งแรกนะครับที่ได้มาหมู่เก่ามาเห็นโดมเอ้ยมาเห็นนั่นสำนักงานเก่าของสาวน้อยนะครับแล้วก็สิมาแวะมากินข้าวแลงนำวันเกิด ไอ้จานบาทนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ นำบรรยากาศตอนแลงๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ